มาแล้วแล้วมาแล้วแล้วพี่น้องเออ Hnumtongdang พามากินซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้อง และก็ปีกไก่ตอดอันกรอบเส้นอร่อย ยำแซลมอนไส้ ไล่บัวในน้องสาวเกียนจ้าลองชิมเลยที่ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
นมทองแดงลองเลยเองมั่งปีกไก่ชุบเกลือพี่น้องเออโอ้ยมันสุดยอดไม่ร้อนนี่มาถึงอันดับต่อไปเมี่ยงคำหมูสามจันตดกรอบพี่น้องเออจัดมาแบบคำเท่าเท่าเลยเลวว่านุ่มทองแดงหยัดก้าวปากไว้ไหมมาเล่ครับว้าเหลวก็มับเข้าให้พี่น้องเออหยัดไม่ก้าวใจเกินโอ้ยแต่ว่ามันร่อยได้ปานนี้รสชาติมันอร่อยกรอบกรอบงูท่าม
จัน
ถึงลำดับต่อไปนุ่มจีนทาดพี่น้อง รวมมากะลักกะลุยเม็ดเอ้ยเล่ตาพี่น้องเออตาเติบ
เดี๋ยวน้องสาวเกียนตาจะชิมให้ดูนะคะ ตักเนื้อหอยน้อยๆใส่กับส้มตำเลยนะคะ รสชาติจะเป็นอย่างไร มับเข้าให้ค่ะว้ายอร่อยมากเลยค่ะ
ปัดเอาบีบไก่ให้พนักงานลาเช็คบิลเร็ว บีบบีบบีบ
ร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านปากเปิดอยู่กลางเมืองสุราษฎร์ธานี
ได้ยิน
ตามมาชิมตามมากินกันได้นะครับเพิ่ม